มอนเตอร่าใบกลมห้าร้อยบาท สับปะรดสีนี่ ขายดีเหมือนกันนะ สับปะรดสี มืดแล้ว เริ่มมืดเริ่มหิวแล้วเนี่ย ว่าจะไม่ซื้อนะดูดูได้มาห้าต้น <laughs> โอ้ เห็นเป็นไม่ได้เลยสับปะรดต้าอันนี้ สวยนะครับสับปะรดสี น่ารักดี
กินในตัวมันจะเหลือง
สวยมากเดี๋ยว รูปกอล์ฟสองร้อยห้าสิบบาท เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นขนแมวนะสีดอกสวยมาก ไมมิลาเรียกิสเซเล่คิตาต้าหนึ่งพันห้าร้อยบาท หนึ่งพันห้าร้อยบาทสวยนะ ลูกกอล์ฟพันแปด อโปยินโน ตัวนี้อยู่ตรงหน้าตรงนี้สองพันห้าสองพันห้าสวยมาก อุ้ยดอกชมพูด้วยอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่มีลายไม่เลยต้องเรียนไซส์นี้เลยครับถึงจะลายมาเพราะฉะนั้นมันต้องมันขายราคาได้เหมือนขายขาด
ดอกชมพูสวยป่ะอันนี้อะไร
แต่มันจำนวนน้อยกว่าที่เขาไม่สามารถขายแบบออร่าเมื่อก่อนที่จะขายตามราคากราฟก็ไม่ได้นะครับเราเคยลองกราฟเทียบหมดกัน เทียบหมดเลย
อืม
อันนี้
อืมอืม
เรา มันเคยเกี่ยวกับต้นไม้ใหญ่
ร้านอาหารต้นไม้ โอ้ ไม่อยู่ สามสิบบาท
หยิบดูได้ครับ ราคาหลังป้ายแพงครับ
เอ่อระบบไปเงินด้วย นี่จะถึง เอ็ม อาร์ ที แล้วนะฮะอยู่ข้างหน้านี่ <laughs> กลัวรถชนรถเยอะ
ก็เป็นไม้ที่ไม่ชอบนะ
คนซื้อต้นไม้เลย โอ้เต็มรถกระบะ ปิดถึงสองทุ่มนะคะวันอังคารเนี่ย ก็ดีนะซื้อต้นไม้คือมันก็เป็นอีก feel หนึ่งนะฮะอย่างกลางวันบางทีมันร้อนเนาะ โอ้โหเดี๋ยวจะเข้าไปดูร้านพี่คนนี้ ร้านนี้คือ คือสุดยอดเลยนะฮะเดี๋ยวให้รถไปก่อนนะ โอเค อืม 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 มาสวยนะ อืม อืม มีกระถางด้วย <laughs> แล้วก็จะชน โอ้เดินมาครึ่งตลาดแล้วจะโค้งแล้วเนี่ยจะถึงทางโค้งแล้วถึง เอ็ม อาร์ ที แล้วเนี่ย สี่เหมือน ถึง เอ็ม อาร์ ที แล้วนะ โอ้โหให้เขาเยอะ เนี่ย ก็คือได้อีก feel นึงนะ อ่า อืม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  อืมเหลือเลิศ ก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยเข้าไปฝั่งนี้อ๋อในร้าน เอ่ออะไรนะ ฟองซัว ฟองซัวสวย น้ำผ้าอืม ข้ามฝั่ง ไม้พยุงก็มีขายนะคือ ซากุระเมืองไทยพญาเสือโคร่งเนี่ยเห็นไหมให้หมดแล้วก็ไปฉายส่องอ่ะ อ่าสิบบาทยี่สิบบาท อืม โอ้สามทองตรงนี้สวยๆมองไม่ค่อยเห็น อืม ของเยอะ ขนนกขนนกสวยนะ นกขาวนกเหลือง กระถางสวยนะครับร้านนี้ เอาโทษค่ะ มาค่ะ อืม นกฮูก นกฮูกต้นเล็กต้นละหนึ่งร้อยบาท ประมาณประมาณเซนหนึ่งได้นะเซนครึ่ง ฮะนี่ แอสโตรครับยิมโน ยิมโนแอสโตรแอสโตรยิมโน จะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะเด็กๆเขาก็จะใช้ไฟฉายส่องกัน เป็นขาวอะแต่ความจริงมันก็ไม่
เอาแบบไอ้นั่นเลยเวลาให้มันเลยแดงแห้งเลยอ่ะ
แต่อันนี้แบบ
ทำป้องกันดี
ลาเซียคันท่าลาเซียคันท่านะฮะ
อ๋ออันนี้น้ำเต้าใช่ไหม
อันนี้ต้นเท่าไหร่ลาเซียต้นเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้หกร้อยห้าสิบค่ะ
หกร้อยห้าสิบบาทโหใหญ่มาก
มีเสือมีไก่
ดอกสีชมพูนะฮะลาเซียคันท่าสวยนะเนี่ย ไม่ดูคล้ายมันแมกกาโรนีอะไรเนี่ยแต่ว่าผลมันจะ ดูเรียงๆหน่อย อืมสวยมากค่ะ เพอร์เบลล่าเพอร์เบลล่าแปดร้อย โอ้ยขอจับลูกนี้หน่อยโอ้โหสุดยอดดูโอ้โหใหญ่มาก โอ้โหหัวใหญ่ไปหน่อย นี่ก็เป็นช้างนะครับไม้แก้วก็มีอันนี้ของเรา
สามร้อยห้าสิบจ้ะ
อืม เมโลแคระด้วย ถังทองนี่สวยมาก น้ำสั้นเท่าไหร่ฮะ
หนังสั้นแปดร้อยค่ะ
โอ้สวย เลี้ยงไงให้สวยขนาดนี้ <laughs> ซากุระพาราไดซ์ อันนี้ก็เพอร์เบล่าเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะเพอร์เบล่าตัวนี้เป็นซูโดตัวนี้มันเป็นตัวละเอียดค่ะ
อ๋อหนามละเอียดกว่าตัวนั้น เท่าไหร่ฮะเนี่ย
จะให้ลูกตาตัวนี้สี่ร้อยค่ะ
อ๋อตัวนี้จะให้อันนั้นคือจะไม่แตกนี่คือจะแตก
อันนี้จะแตกและไม่แตกค่ะ
ซูโดสวยมากนะดูดิทรงสวยเวอร์ ดอกออกข้างๆเหรอฮะ
ค่ะข้างๆเลย
อ๋อมีรอยออกดอกด้วย
ก็ผัวเป็นมงกุฎนะคะ
อ๋อสวยมากฮะสี่ร้อยบาทไม่แพงนะคะ ซูโดเพอร์เบล่าซูโด สตรอเบอรี่ก็สวยนะแดงดีจัง เป็นโซน อันนี้โซนหน้าธนาคารออมสิน อันนี้ตัวนี้ก็ต้นไม้เยอะนะ อืมสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ แล้วก็มีกระถางด้วยเซรามิก ร้านนี้ร้านใหญ่นะฮะเจาะแล้ว เจาะแล้วพร้อมขายสวย แล้วก็มีด้านในเต็นท์เนี่ยด้านในเต็นท์จะเป็นพวก ไม้ใบไม้อะไรต่างๆแล้วก็จะจะพามาทางด้านนี้ เราจะเมื่อยค่ะ ยังไม่รอบเลยนะเนี่ยได้ประมาณครึ่งครึ่งรอบเลยนะฮะยังไม่รอบร้านนี้ก็เป็นร้าน ร้านต้นไม้ร้านใหญ่เหมือนกันนะ
ถ้าเป็นกอกอใหญ่ๆ
ต้นไม้เยอะ
กอเล็กร้อยห้า
เชอร์บีต้นเล็กเท่าไหร่ฮะ ต้นเล็กจิ๋วๆใช่นั่นน่ะ
ตัวนี้
เอสโคบาเลียหรือว่าเทอร์บี
สองร้อย
อันนี้เอสโคบาเลียหรือเทอร์บีฮะ
แล้วดิ
เท่าไหร่ฮะ
อันนี้ห้าร้อย
อ๋อเทอร์บีห้าร้อยนะฮะสวยมากต้นเล็ก
เนี่ยเนี่ยขึ้นมา
โอ้โห แล้วต้นจิ๋วๆนี่เท่าไหร่ฮะจิ๋วๆอ๋อต้นเล็กสองร้อยห้าสิบสวยน่ารักดี
นี่เราสองร้อยห้าสิบ
โตยากไหมฮะ
โตช้า
อ๋อโตช้า
โตช้ามากเลี้ยงแบบอินโด
เราใจร้อนเราต้องชอบกระบองเพชรที่โตไว สวย ยินโนสวยมากเลย เดี๋ยวก็จะพามาไปไหนดีไปนี้แล้วกันเนาะ ต้นไม้เพิ่งลงนะเยอะมาก อืมซาวแท็ก <laughs> ดูซาวแท็กด้วย เอ๊ะไม่รู้ข้างในเปิดหรือยังมืดตื่นสน มาโซนนี้นะคะโซนนี้ โซนด้านนี้คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็มีไปถึงสุดต้นก็เป็นวงกลมนะฮะ ตอนนี้ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ จะให้ดูเฟโรฮะ เฟโรเท่าไหร่ฮะ หกร้อยห้าสิบบาทแต่โอ้โหหนามแดงมากดู หนามแดงสวยนะ ขอบคุณฮะ อ่ะ อืม ครับเอส กระถางต้นไม้เป็นเซรามิกด้วยไม่เป็นเซรามิก บัว โซนนี้คนน้อยนะฮะไม่ค่อยเยอะเหมือนโซนฝั่งนั้นนู้น ฝั่งนั้นคนเยอะ สาวิตรี ร้านนี้ร้านใหญ่ร้านนี้ร้านใหญ่อีกร้านหนึ่ง
บายบายแหละ
ต้นไม้สวยๆมาก
แล้ววันวันพุธเขาให้มาแต่เช้าใช่ไหมที่นี่มาเที่ยง ค่าขายหายไปแล้วครึ่งวัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูได้นะคะเขาเปิดแต่ตีห้าวันพุธอ่ะ
อืม <laughs> มีโลแคสเท่าไหร่อ่ะ มีโลแคสเท่าไหร่
พันห้าจ้า
พันห้าสวยเวอร์เลย
บางต้น ดูได้เลยค่ะ
พันได้บางต้น สวย
ก็เลือกที่มีเยอะ
<laughs>
เยอะเลยไปขอ
เรนโบว์ต้นใหญ่เวอร์
เห็นเจ๊เปิดร้านละที่เยอะเจ๊เอาไหมเจ๊เอาไหม
ชอบ <laughs> คุณฮะ กระถางปูนปั้น สวยไหม ร้านกระบองเพชรโซนนี้ร้านกระบองเพชรก็ก็ก็เยอะเหมือนกันนะแต่ไม่เยอะเท่าฝั่งนู้นนะฮะแต่ว่าฝั่งนี้ก็เยอะ
กันได้นะจ๊ะดูกันได้นะจ๊ะ
พูดไทย พูดไทยไม่ค่อยชัด <laughs> ก็มีขนนก นกฮูก นกฮูกตัวนี้เท่าไหร่ฮะ ที่มีสามหัว เท่าไหร่
เท่าไหร่นะจ๊ะดูกันได้นะจ๊ะ
ห้าร้อยบาทห้าร้อยห้าร้อยบาทสามหัวห้าร้อยเลย สามหัวห้าร้อยแตกตาเหรอฮะหรือว่าไง
ไม่ไม่ค่ะมัน
ปาดยอด
มันลูกเดียวมันต้นเดียว
ปาดปาดยอด
ใช่ค่ะ
อ๋อสวยสวยสวย สามปาดยอดแตกกอมาสามหน่อสวยนะอืม ห้าสิบบาทเท่านี้นะครับ ต้นไม้ต้นนี้เยอะมากเลย มีดินด้วย เดี๋ยว จะเดินไปแค่สุดตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวจะเดินกลับไป ทางเดิมเพราะว่าเพราะว่าหิวข้าวแล้ว
เขาจะ
ก็ดีนะมาซื้อกลางคืนไม่ค่อยร้อน บางทีมากลางวันแล้วโอ้โห แดดแบบ แดดกรุงเทพนี่คือ ไม่ให้อภัยอย่างร้อนแดดกรุงเทพ เอออันนี้เหมือนเป็นเรนโบว์นะฮะแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าใช่ตัวเดียวกันไหมดู แต่คล้ายๆกับเรนโบว์น่าจะเป็นสกุลเดียวกันนะ อืม คือเกลือเกลียนะครับ กระถางบอนไซจิ๋วๆน่ารักดูดิตัวเล็กๆ ไม้ฟอกอากาศ เลยไปข้างล่างเป็นโซนบอนไซแล้วนะฮะ เริ่มสุดนี่แล้วเดี๋ยวก็จะ เลิกถ่ายคลิปแล้วนะคะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะอันนี้ก็พาชมจตุจักรไปพลางๆนะครับวันอังคารนะฮะ ตลาดจตุจักรจะมีอังคารนะครับจะเปิดประมาณบ่ายๆถึงประมาณสองทุ่มนะฮะ แล้วก็จะมีวันพุธพฤหัสจะเปิดถึงหกโมงเย็นนะครับ ใครอยากมาเที่ยวอยากมาช้อปปิ้งอยากมาดูต้นไม้เพลินๆก็ เชิญมาแวะได้นะครับโซนนี้จะยาวไปถึงสุดนู่นเป็นบอนไซหมดเลยนะฮะ สองฝั่งเป็นบอนไซ ตะโกดัดมะขามมะสัง ต้นโพต้นไทรต้นอะไรมีหมดนะฮะเขามาจัดเป็นจัดเป็นบอนไซทรงตกกระถาง สวยๆนะฮะมะขาม ก็สวยนะใครชอบแบบแบบไหนก็มาเลือกซื้อได้นะฮะจตุจักรมีไหม ให้เลือกเยอะนะสุดแล้วนะครับที่ถ้าวนกลับไปก็จะกลับไปที่เดิมแล้วนะครับ โอเคนะคะขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะพาไปดูอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามเพจด้วยนะคะแพ็คตักสะบัดบ๊อบนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมอย่าลืมอะไรดิ ไม่ <laughs> รู้จะพูดอะไรเหนื่อยรอได้เมื่อยขามากเลยให้ดูไม้ดัดไปพลางๆก่อนนะครับ มาที่ไหนไม้ดัดนะคะโอเคพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ